สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมี ฮีโร่มาแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ เพราะว่าผมก็ เป็นผู้เล่นมือใหม่เหมือนกันนะครับ เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับเราก็เลยต้องมาเรียนรู้ข้อมูลของฮีโร่แล้วก็ วิธีการเล่นแล้วก็ combo อะไรต่างๆนะครับ สำหรับฮีโร่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นฮีโร่สาย โรมมิ่งนะครับ เพราะว่าเราเล่นโรมมิ่งเป็นหลักนะครับ โอเค มันคือฮีโร่ตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเขาชื่อกล็อก
Welcome to Gronk's castle, tiny friend.
นะครับ กล็อกนะครับ เป็นแท้งนักสู้นะครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ หลายๆช่องเนี่ย เขาจะแนะนำมาว่า ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่เก่งระดับ Tier S เลยในตอนนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็เลยมาลองเล่นแล้วก็หาข้อมูลดูนะครับ หลังจากที่ไปลองเล่นมาใน stream นะครับทำให้ผมพบว่า ฮีโร่ตัวนี้ เก่งมากนะครับ เข้า teamfight ได้ดีขัดขวาง ศัตรูได้ดีนะครับ แล้วก็ มี damage ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมติด MVP ไป 2 เกม 3 เกม คือติด MVP ได้ง่ายมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเขาคำนวณ คะแนนมาจากส่วนไหนบ้างสำหรับเกม MLBB เกมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ skill นะครับ skill passive ก่อนนะครับ passive ของตัวก๊อกคือง่ายๆเลยก๊อกเขาจะสร้างโล่ ออกมานะครับ เป็นเท่ากับ 14% นะครับของ HP ของตัวเอง แล้วก็จะมี buff damage เข้ามาด้วยนะครับ หลังจากการโจมตีเพื่อมันจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของ HP ของศัตรูนะครับ โอเค แล้วก็ก๊อกจะมีต้านทานการควบคุมด้วยนะครับ ขณะใช้ skill คำว่าต้านทานการควบคุมคือตัวนี้เลยนะครับ เป็น buff นะครับ คือรับ สถานะปลอดภัยจากเอฟเฟกต์ควบคุม แล้วก็เอฟเฟกต์ชะลอนะครับ ตัวนี้จะไม่รวมการหยุดยั้งนะครับ โอเค skill ที่ 1 ก๊อกจะโจมตีไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูอยู่หลังอยู่ชิดกำแพงเนี่ย จะสร้างความเสียหาย จะโดนความเสียหายแรงขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพ 240 บวก 100% ของพลังโจมตีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ จะกระแทกศัตรูไปชนสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหลังนะครับ พร้อมทั้งได้รับความเสียหายเพิ่มเติมด้วยเท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็ 2% ของพลังป้องกันกายภาพทั้งหมดนะครับ ของ HP สูงสุด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่เนี่ย หากไม่มีสิ่งกีดขวางด้านหลังศัตรูจะโดนกระแทกถอยหลังออกไปประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่ 1 เอาง่ายๆคือพยายามตี ศัตรูตอนที่ศัตรูอยู่ชิดกับกำแพง มันจะได้ ยกศัตรูลอยขึ้น แล้วก็มันจะได้โบนัส damage ด้วยนะครับ โอเค skill ที่2นะครับเป็น skill ที่เราจะสร้างกำแพงขึ้นมานะครับเอาไว้ขวางศัตรูนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าก๊อกจะอัญเชิญกำแพงขึ้นมานะครับสร้างความเสียหายกายภาพเหมือนกันนะครับแล้วก็จะน็อกศัตรูเข้ามาหาตัวเองเวลาที่ สร้างกำแพงลงไปนะครับกำแพงลงไปปุ๊บแล้วก็มันจะดันศัตรูเข้ามาหาเรานะครับแล้วก็ถ้าเรากดใช้อีกครั้งนึงเนี่ยมันจะเป็นการยกเลิกกำแพงนะครับในกรณีที่เรา กดกำแพงแล้ว มันไปขวางเพื่อนหรือว่าเราวางผิดจุดอะไรพวกนี้เราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกได้นะครับสำหรับกำแพง ต่อไปเป็น ultimate นะครับ ก๊อกจะพุ่งไปข้างหน้านะครับสร้างความเสียหายกายภาพ นะครับ100บวก 50% พลังโจมตีทั้งหมดนะครับ แก่ศัตรูตลอดเส้นทางคือมันจะพุ่งตัวไปข้างหน้านะครับทุกคนตลอดเส้นทางถ้ามีสิ่งกีดขวางเนี่ย มันจะไปชนสิ่งกีดขวางแล้วก็มันจะระเบิดขึ้นมาน็อกเอาท์ศัตรูขึ้นไปบนอากาศลอย1วินาทีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมเนี่ย650นะครับบวก 300% พลังโจมตีกายภาพทั้งหมดนะครับแต่ว่าหากเราพุ่งชนไปเนี่ยแล้วไม่มีสิ่งกีดขวางแต่เรา พุ่งไป เดี๋ยวนะหาก skill ไม่ชนกับสิ่งกีดขวางจะ คืน cooldown 50% คือเวลาที่เราพุ่งไปถ้าเราไม่ชนกำแพงเนี่ยมันจะลบ cooldown ให้เราด้วยนะครับ 50% นะครับประมาณนี้สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ พอเรามาอ่าน skill เนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถเอาไป combo กันได้นะครับในกรณีที่เราเข้า teamfight กับเพื่อนๆนะครับ ให้เรากดเริ่มต้นจากเรากด skill 2นะครับ skill 2วางกำแพงเข้าไปพอวางกำแพงเข้าไปเนี่ย ในกรณีที่เขาอยู่เป็นกลุ่มนะครับตอน teamfight เรากด ตัว ultimate นะครับธรณีพุ่งชนพุ่งเข้าไปนะครับเพื่อที่จะยกศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้กำแพงขึ้นนะครับ1วินาทีนะครับพอ1วินาทีแล้วเราค่อยกด skill 1ตามไปนะครับเพื่อตีแล้วก็ น่าจะยกด้วยนะครับตีศัตรูอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้คือจะเป็น combo ที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าหยุดศัตรูเอาไว้ได้นะครับเราให้เพื่อนๆสามารถลุมโจมตีได้ แต่ถ้าในกรณีที่เรายืนเลน 1-1 นะครับก็เราก็ เริ่มด้วยท่า 2 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็กดตีด้วยท่า1นะครับเพื่อจะตีศัตรูให้ชนกำแพงส่วน ultimate เนี่ยดูจังหวะถ้าจังหวะไหนที่เราคิดว่าเราจะปิดหรือว่าเพิ่ม damage ได้แล้วก็กด skill ultimate blink เข้าไปนะครับชนแล้วก็ยกศัตรูหรือไม่ก็ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวเราก็ใช้ skill ultimate ของเราสำหรับหนีได้นะครับสำหรับตัวกล็อกนะครับกล็อกเป็นตัวโรมมิ่งที่ผมมองว่าเก่งมากนะครับอย่างที่บอกไปคือ พอผมไปเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าจับแล้วมันโอเคเข้ามือสามารถ ยืน โซนหรือว่าเล่น combo กับเพื่อนๆได้นะครับข้อดีของฮีโร่ตัวนี้คือสามารถที่จะขัด ศัตรูได้นะครับเวลาที่ศัตรูจะหนีสามารถช่วยเพื่อนได้กรณีที่โดนไล่อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีจากกรณีที่เราจะกด ตัวของกำแพงนะครับแต่ว่าเรากดผิดจังหวะกลายเป็นไปขวางเพื่อนเราไม่ให้ไล่โจมตีได้อะไรประมาณนี้นะครับโอเคผมแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับมาลองเล่น ฮีโร่ตัวนี้นะครับผม confirm เลยว่าเก่งจริงเพราะผมไปเล่นมาแล้วใน stream นะครับแล้วก็สามารถเก็บ MVP แล้วก็ชนะรัวๆได้เลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมเล่นใน stream ว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อทุกคนจะได้เห็นภาพในการเล่นนะครับ ไปดูกัน
Welcome to Mobile Legends!
โอเคเราเริ่มจากเปิดท่า2นะเล่นกล็อก
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
มา
Grock like this place.
เดี๋ยวเราจะ
Maybe put castle down.
Request backup. Initiate retreat!
โซนให้เพื่อนเป็นหลักเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมดูป่าเขาก่อน ป่าเขาจบไหน ทำไมไม่มีตัวเกิดเลยว่าเรามองไม่เห็นอ๋อนี่ไง
Stumps have age. Grock only have stories to tell. Don't go.
<laughs> เฮ้ยเขาขโมยได้เปล่าเนี่ย เราจะไปแย่ง คีปเขา
If rain come, friend can hide in Grock's castle.
ผมแย่งได้ไหมเมื่อกี้
Whoops, Grock almost stepped on tiny friend.
เดี๋ยวผมไปช่วยบนนะครับ
Don't go.
อุ้ยไม่ทัน เขาก็โดดไปก่อน
Go away or go smush.
โอเค สตันช้าไปนิดนึง
Very old.
ช่วย
Like
ต้าตีกันนะ
Let Grock go first. Don't go.
โอ้โหเดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็นต้า
An enemy has been slain.
ต้าสวยสวยต้า เดี๋ยวผมโซนไว้ก่อนนะ เต่าเกิดแล้ว
Don't go.
โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเต่ากันนะผมช่วยตีเต่าแป๊บนึง ต้าอยู่คนเดียวนะต้า
Grock like sleeping.
ขอครั้งหนึ่ง มาแล้ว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 
Castle good pillow.
โอเค
Ally has slain the turtle.
แล้วเราก็ขึ้นไปช่วยต้า ข้างบน3นะข้างบน3เราอ้อมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวโดน
Don't go
สไลด์สตันนะครับแล้วก็อันกดท่าหนึ่ง สวย เอาได้นะเอาได้นะ ผมมาแทงให้โอเคสวยเพื่อน โอ้เดี๋ยวผมตีผิด <laughs> คุณเอนเดอร์ เอามัน <laughs> เกือบตาย ต้าตายเหรอเมื่อกี้
Every stone knows Grog is strongest.
ถอยก่อนครับ เดี๋ยวเดินพยายามเดินกับ mage นะตัวเรามันต้องมีคนทำ damage
Killing spree.
โอเคสุดยอดเพื่อน
Castle
โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยต้าข้างบนนะครับเดี๋ยวต้าเล่นไม่ได้
Your team destroyed the turret. Killing spree.
เราเล่นกัน2คนไม่ได้นะข้างบนเขาอยู่กันเยอะ ต้าใจเย็นนะต้าเดี๋ยวโดนจับ
Ancient ones don't go out of Grog's way.
โอเคต้าจัดต้าต้าจัด ต้าต้า
Frankenhide in Grog's castle.
ต้าตีต้าถอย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 โอเค เดี๋ยวรอเขาเปิดตัวนะ เราจะขังแล้วก็ตามด้วยท่า2หรือท่า1ยืนดักเลยนะ ต้าไม่ต้องเข้ามาต้าไปโชว์เลยต้า ต้ายิงเลยต้ายิงเลย สวยต้าต้า ต้า เดี๋ยวผมโดนอะไรเมื่อกี้
Your team destroyed a turret.
โอ้โหมันสไลด์หนี โอเคแต่ได้คิวไปตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตีเต่านะครับ มาไม่ทันเต่าตายกัน เดี๋ยวเรา
Stones have don't go.
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเค ถอยก่อนถอยก่อน เอาโซนให้ป่าแล้วกัน
Whoops, Grock almost stepped on tiny friend.
เดี๋ยวถ้าเขาเดินมานะ นี่สุดยอดแท้ง เดี๋ยวผมไปช่วยต้าก่อน
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Killing spree.
เดี๋ยวนะผมดูล่างอยู่ เพื่อนเราจะเข้ายัง คุณเอนเดอร์จะเข้าอ่ะ
Go first. Don't go out of Grock's way.
โอ้โหเขา คุณเอนเดอร์เข้าสุดเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรา ฮิวเลือดให้เพื่อนนะ โอเคได้อยู่
Team destroyed
โอเค
Your team destroyed a turret.
Grock likes sleeping.
เรียบร้อย เดี๋ยวนะ
Sorry, Grock didn't mean to push you.
ใจเย็นใจเย็นถอยมาเอาเต่าไหมถอยมาเอาเต่าดีกว่า
Let Grock go first. Ancient ones made Grock teach Grock. Now, Grock alone.
เดี๋ยวดันไว้ให้เพื่อนก่อน
If rain come, Friend can hide in Grock's castle. Don't
โอ้ยเดี๋ยวนะกะว่าจะ ไม่ให้เดินเข้า
Whoops, Grock wants have a ton of friends.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนใจเย็นนะ โอ้ ไม่ได้สักตัว
Don't crawl on Grock, you bug.
เฮ้ยเราเดินเข้าในเลยเหรอ
Your team destroyed a turret.
สตันไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะ
Now in castle.
เดี๋ยวผมจะตาย ฝูงฉลาม <laughs> ฝูงฉลาม ผมไปเติมเลือดก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย แล้วก็เดี๋ยวมา ดูหลอดจะเกิดแล้วเนาะ
So many cracks.
Our turret has been destroyed.
โอเค ต้าเอาได้เหรอ มามันต้องมีแทง
Grock
ต้องมีแทงตัวหนึ่ง
to tell.
โอเค แล้วก็เติมเกมเลย
You're in castle.
เดี๋ยวผมจะสตันดักให้นะ
Don't get in Grock's way. Don't
กักไว้ไม่ให้ไป
get in Grock out of Grock's way.
บึม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
An enemy has
สวย ตายสี่แล้วเหลือตัวเดียว อะไร กระโดดมาก็โดนกำแพง เอาเลย เดี๋ยวคีบหาย โอเค สวัสดีครับคุณไคโตอยู่ตี้คุณจาใช่ไหม นี่ผมอยู่ epic 4 epic 3ละ epic 3
Welcome to Grock's.